โอเคครับผม ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Cabal InfiniteCombo ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมช่อง Phanuwat x Combo นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะเติม Wallet Point นะครับผมฝากร้าน Pay to Win Top Up ไว้ด้วยละกันเนาะร้านนี้เติมเร็วเติมสะดวกเติมได้โบนัสเพิ่มนะครับฝากร้าน Pay to Win Top Up ไว้ด้วยนะลิงก์ใต้ปักหมุดเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมา สรุป dungeon Forgotten B2F หรือว่าดันแมลงอเวกกันนั่นเองนะครับก็จากที่เมื่อวานวันนี้ผมอัดคลิปเป็นวันจันทร์เนาะเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะครับก็ได้เหลือคูปองไปแลกดันนะครับก็เลยมาแลกเป็นใบดันแมลงอเวกเนาะทั้งหมด70ใบนะครับนี่เลยลงไป70รอบแล้ว ก็เป็นดันที่ผม <coughs> เอาไว้ฟาร์ม ALZ นะครับถามว่าฟาร์มยังไงกิจตอนนี้จะมีกิจเอาหินแลก ALZ เนาะก็เลยไปฟาร์มดัน แมลงอเวกนะครับเพื่อลุ้นแหวนด้วยเอามายสมุดเติบโตเพิ่มนะครับก็ของที่ได้มา ขึ้นมาเป็นแบบนี้ก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นจากแต้ม DP นะครับอันนี้จะเป็นรอบดันเนาะเป็นกล่องแล้วก็เศษย่อยจากประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูของที่ได้มาเนาะของที่ได้มา ผมสำหรับผมถือว่าไม่เยอะนะฮะแหวนไม่ drop เนาะเป็นหินขาวทั้งหมด178ก้อนนะครับใน70รอบเนาะแล้วก็หินฟอสคอขาว20ก้อนนะครับมีแค่นี้เลยนะครับมีแค่นี้เลยอย่างอื่นไม่มีเลยนะฮะมีแค่นี้แล้วก็ถามว่า มันได้ ALZ เท่าไหร่เนาะก็ก่อนที่ผมจะเริ่มลงเนี่ยนะครับก่อน auto ดันเนี่ยก็ เอา ALZ เนี่ยเก็บไว้ในตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปมาให้ดูเป็นลายลักษณ์อักษรให้ดูว่าเราสรุปแล้วเราได้อะไรมาบ้างเนาะก็ <coughs> นี่เลยคือรูปนะครับต้นทุนนะครับศูนย์ใช้คูปองแรกนะครับเป็น คูปองที่ได้จากการกดถั่วซูถั่วพัดรายสัปดาห์นะครับแล้วก็เวลาที่ใช้ต่อรอบเนี่ยเราใช้ auto ไปเนี่ยผมกดดูแล้วคือ11นาทีต่อรอบนะครับคูณกับ70ก็จะเป็น13ชั่วโมงกับอีก30นาทีสำหรับเวลาที่เราใช้ auto ไปนะครับไอที่ไม่ได้ย้ำเหมือนเดิมเนาะหินขาวนะครับ178ก้อนแล้วก็ orb ขาว20ก้อนนะครับ base นะเราได้ทั้งหมดรอบละ4อันนะครับ4อันเราลงไป70รอบก็4คูณ70นะครับจะเป็น280อันนะครับถ้าเราเอา base ไปแลก กิจกรรมตอนนี้ก็จะได้เงิน M เนี่ยมาอยู่ที่ 56M นะครับอันนี้คือรายลักษณ์อักษรให้ดูเนาะต่อไปเราจะไปแลกให้ดูแล้วก็โยนของทุกอย่างที่เราได้มาเนาะว่าผมฟาร์มเนี่ย ALZ เนี่ยจากดันฟรีเนี่ยได้ ALZ เท่าไหร่เดี๋ยวไปแลกให้ดูเนาะก็วับมาที่บอร์ดที่ไอนะครับแล้วก็ มาหา MCU ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดเนาะมันจะมีคำว่า ขุมทรัพย์ ALZ นะครับกด Open Store ไปเนาะนี่ก็จะมาแลกเลยผมก็จะเอาหินขาวเนี่ยแลกล้วนเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมต้องเปิดกระบอก DP ก่อน โอเคแล้วก็เปิดกล่อง5รอบนะครับ ย่อยไปเนาะได้เศษเพิ่มนิดหน่อย กระบอกอันนี้ใบโอเคก็ตอนนี้เรามี4ล้าน3นี่คือได้จากการตีมอนในดันนะฮะโยนล้านไปเลยเนาะสำหรับเศษที่ลงแล้วย่อยของขยะมา ก็จะเป็น 6.8 นะครับ 6.8 เราจะเอาคาบาวเบสที่เหลือไปแลก ALZ นะครับแต่ขอเป็นหินก่อนเนาะเอาหินออกมาจากฝากก่อน ขออนุญาตนะครับจะได้แลกสดๆให้ดูไปเลยว่าได้ ALZ ทั้งหมดเท่าไหร่เนาะเพราะว่าผมก็จะเอา ALZ ไปลงดันใหญ่อันอื่นนะฮะ อันนี้แลกขวดนี้แล้วกัน ปับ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  โอเค หมดยัง โอเค ก็จะเหลือเศษหินเป็นก้อนหนึ่งเนาะเราเก็บไว้แล้วก็ เหลืออะไรอีก อ๋อ เหลือ Cabal Blade นะฮะ เหลือ Cabal Blade เราก็มาเลือกหัวข้อ Cabal Blade ALZ นะครับ Open Store นะครับ แล้วก็แลกไปเนาะ ปึ๊บมาดูกันว่าถั่ว Superior และถั่วพัดรายสัปดาห์เราเนี่ยจะได้เงิน M เท่าไหร่นะ นี่เลย ก็จะได้เงิน M อยู่ที่ 122 ล้านกับเศษอีก 850,000นะครับ แล้วก็ gem ที่ขายฟอสคอออกอีก 100 gem นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับดันแมลง 70 รอบนะครับ ก็ไม่มีของ rare ก็ไม่เติบโตนะครับ แต่ว่าได้ ALZ มาหมุนใช้ลงดันนะครับ แล้วผมก็จะเอา ALZ ไปลงดันปีกต่อเผื่อจะได้เพิ่มนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวใครอยากได้ dungeon ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำมาให้สำหรับวันนี้ใครที่รับชมมาถึงตรงนี้ผมฝากร้านเติมเกมสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีผมด้วยสำหรับ Pay to Win Top Up นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดเลย แล้วก็สำหรับวันนี้ใครชอบขึ้นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยละกัน วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ